พ่อเฒ่ารวย
ธรรมะสวัสดีครับผม ธรรมะสวัสดีครับผมสามเณรภัทรดนัยเฉินครับ รับบทเป็นแม่ครับ
ธรรมะสวัสดีครับ ผมชื่อ สามเณรจารุยครับ รับบทเป็น ลูกสาวครับ ธรรมะสวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชตะครับ รับบทเป็นลูกชายครับ
สวัสดีครับ ผมภาสกร ภู่เกษม ผมรับบทเป็นพ่อบ้านครับ
สวัสดีครับ ผมสามเณรสุภชัยสุทธิรัตนพรรับบทเป็นผู้บรรยายครับ กราบถวายความเคารพแด่พระราชวัชรธรรมภานีประธานสงฆ์วัดปัญญานันทาราม ขอถวายความเคารพพระมหาเฉลิมปิยทัสสีเจ้าอาวาสวัดปัญญานันทาราม พระมหาสมพงษ์กันตธรรมโม ผู้อำนวยการโรงเรียน ปริยัติธรรม พระราหุล กราบไหว้บูชาพระ เถรานุเถระและคณะพระอาจารย์พี่เลี้ยง ธรรมะสวัสดีเพื่อนสามเณรทุกรูป และขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ในวันนี้ลูกเณรจะนำเสนอธรรมะในรูปแบบ การแสดงทำแบบเคลื่อนไหว เรื่องปีใหม่ไทยเลือกอะไรดี ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง <coughs> ในยามตะวันใกล้ลับฟ้ามีครอบครัวธรรมดาที่ใช้ชีวิตตามปกติ ฉากแรกพบกับผู้เฒ่าทั้งสามผู้เดินทางมาจากแดนไกลที่มาพักอาศัยอยู่หน้าบ้าน
โอ้จะค่ำแล้วนี่ ยังทำงานได้ไม่เท่าไหร่เลย เวลาผ่านไปไว จะขึ้นปีใหม่ แบบนี้ไทย ขอไปครับ แบบไทยๆ อีกแล้ววันเวลานาทีมีราคา มากยิ่งกว่าสิ่งใดๆ หากว่าใคร ไม่เสียดายเวลา ปล่อยเวลาล่วง เลยไป วันเวลาเรียกคืนมาไม่ได้ เอ๊ะ เห็น คุณตาทั้งสามมา ทำอะไรแถวนี้เนี่ย
พวกเราขอมานั่งพักหน่อยนะแม่หนู เราเดินทางกันมารู้สึกเหนื่อย คงไม่เป็นการรบกวนแม่หนูจนเกินไป
ไม่หรอกค่ะ อากาศร้อนๆ อย่างนี้เข้าไปนั่งในบ้านทานน้ำเย็นๆ ในบ้านดีกว่าค่ะ
สามีของเธออยู่ในบ้านไหม
ไม่อยู่หรอกจ้า
ถ้าอย่างนั้นพวกเราเข้าไปในบ้านของเธอตอนนี้ได้ไหม
ทำไมคะ ทำไมถึงเข้าไปในบ้านตอนนี้ไม่ได้
รอให้สามีและลูกๆของเธอกลับมาก่อน เดี๋ยวเราค่อยบอกเหตุผล
อย่างนั้นก็ได้ค่ะ แต่หนูขอไปเอาน้ำเย็นๆ มาให้ก่อนแล้วกัน
ครับ ผมกลับมาแล้วครับ ธรรมะสวัสดีครับ
ธรรมสวัสดี ไหว้พระเถิดลูก คุณ
แล้วพวกเขา
เดี๋ยว
มีนะเคยพูดไหมอะ
คุณคะ มีพ่อเฒ่าสามคนมานั่งพักหน้าบ้าน แม่ไปเชิญเขามา ขออภัยครับ เขาบ้านก็ไม่เข้า บอกว่าถ้าคุณและลูกยังไม่กลับ ก็จะไม่เข้ามาภายในบ้านแปลกจริง
แล้วพวกเขาเป็นใครกันล่ะ
แม่ก็ไม่รู้ แต่เห็นว่าน่าสงสาร เราควรช่วยพวกท่านนะ
ใช่ ผู้สูงวัยคือหลักชัยของสังคม ไปบอก
คุณตาคะ สามีและลูกๆของดิฉันกลับมาแล้ว และทราบเรื่องแล้ว เชิญคุณตาทั้งสามเข้ามาพักในบ้านได้เลยค่ะ
เราเข้าไปในบ้านพร้อมกันไม่ได้หรอกแม่หนู
ทำไมล่ะคะ
แม่หนู ฉันจะบอกอะไรให้ พวกเราทั้งสามคือ พวกเราทั้งสามคือพ่อเฒ่าผู้วิเศษ ฉันชื่อรัก คนนี้ชื่อรุ่ง คนนั้นชื่อรวย เธอเข้าไปปรึกษากับสามีของเธอเถอะว่าคนไหนในพวกเรา ที่เธอต้องการจะให้เข้าไปในบ้าน เพราะเมื่อเราคนใด คนหนึ่งเข้าไปในบ้านของใครแล้ว บรรยากาศภายในบ้านก็จะเป็นเช่นนั้น
โอ้ วิเศษมาก เดี๋ยวหนูขอไปปรึกษาสามีดูก่อน
ไม่เป็นไรรอได้ไม่ต้องรีบนะ
วิเศษจริงๆ ที่รัก เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะเชิญผู้เฒ่ารวยเข้าบ้าน เมื่อท่านมาอยู่บ้านกับเรา บ้านของเราจะเต็มไปด้วยความมั่งคั่งร่ำรวย เราอยากได้อะไร เราก็จะดั่งใจปรารถนา
พี่คะ ทำไมเราไม่เชิญผู้เฒ่ารุ่งเข้าบ้านล่ะ ฉันอยากเห็นความรุ่งเรือง ความสำเร็จของลูกเรา ลูกคือตัวแทนของเราทั้งสองคนนะ ถ้าลูกเราประสบความสำเร็จในการเรียน การทำงาน และครอบครัว นั้นก็คือความสุขของพวกเรานะ
พ่อครับ แม่คะ ผมอยากให้บ้านของเรามีแต่ความรักความอบอุ่นครับ เชิญพ่อเฒ่ารักเข้าบ้านเราดีกว่านะครับ เพราะ ว่าความรักความเข้าใจคือสายใยของครอบครัว
พ่อเฒ่ารัก เราขอเลือกท่าน โปรดเข้ามาในบ้านของเราเถอะคะ
โลกขาดรัก โลกจักเจิ่งด้วยเลือด โลกขาดรัก โลกจักเดือดเชือดห้ำหั่น โลกขาดรัก โลกจักกระจายพันธุ์ โลกขาดรัก โลกมีอันต้องเอวัง พวกเราเข้าบ้านกันเถอะ
เพียงพ่อเฒ่ารัก แล้วทำไมอีกสองท่านถึงตามเข้ามาได้ล่ะ
ถ้าเธอเชิญพ่อเฒ่ารวยหรือพ่อเฒ่ารุ่งคนใดคนหนึ่ง อีกสองคนก็จะอยู่ข้างนอก แต่เมื่อเธอเชิญพ่อเฒ่ารัก เธอจะได้ครอบครองทุกสิ่ง เพราะที่ใดก็ตามที่มีความรักเข้าไป ความร่ำรวยและความรุ่งเรืองก็สำเร็จจะติดตามไปเสมอ
รักคือการให้ ไม่มีของใดเล็กน้อยเกินกว่าจะให้ และไม่มีของใดยิ่งใหญ่เกินกว่าจะ รับ หากผูกรัดด้วยความรัก
และมิตรภาพ รักที่มีให้โดยไม่ขอ รักจะก่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ยิ่งให้เขาเรายิ่งจะสบายใจ ใครไม่เคยให้ใครลองให้ดู ขอเจริญพร
สาธุ
ไม่มีคำนี้ไม่จบนะเนี่ยไม่เจริญพร หลักนิมนต์ครับ